มาที่หอการค้าอุดรธานีกันบ้างนะครับ ก็มีการจัดอบจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจหมุนเวียนการจัดการขยะอาหารและขยะบรรจุภัณฑ์ นายสิทธิรัตน์จารุชัยกุลรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจหมุนเวียนการจัดการขยะอาหารและขยะบรรจุภัณฑ์เพื่อลดคาร์บอนและสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับ เอส เอ็ม อี โดยมีรองศาสตราจารย์ดรรุ่งรัตน์ชัยสำเร็จผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อผู้ประกอบการและผู้บริโภคมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนายอติชาติสุขบัญชารองประธาน วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดอุดรธานีคณะกรรมการหอการค้าสมาชิกผู้ประกอบการจาก สี่สิบ บริษัทร่วมอบรมที่โรงแรมเซ็นทาราอุดรธานีทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้และทักษะพื้นฐานให้แก่ผู้ประกอบการเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งให้ผู้ประกอบการสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองและช่วยลด การปล่อยคาร์บอนที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้การอบรมยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียนในอนาคต
นะคะว่า กดกดไม่ไปท่านมีเรียกว่าอะไรนะมีแรงบันดาลใจนะคะที่จะมาเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมและอยากจะทำเรื่องนี้ให้ดียิ่งขึ้นกับสิ่งที่ท่านรับผิดชอบอยู่ท่านอาจจะมาจากธุรกิจขึ้นและเพิ่มมหาศาลได้บ้านท่านนะคะต้องใช้พลังงาน
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ